โอเคครับ มาเจอกันบทที่หนึ่งเนาะของเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนาม รอบแรกนี้เราจะเรียนดีกรีสองขึ้นไป แต่ว่าอย่างที่บอกในคาบที่แล้วนะครับ ว่าเราต้องไปทบทวนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่ได้เรียนตอนม สอง มาก่อนนะครับสำหรับเรื่องนี้เราจะเก็บกันที่ สิบ คะแนนนะครับ สิบ คะแนน ฉะนั้น ก็เป็นคะแนนที่สำคัญ ถ้าเริ่มต้นดีมันก็จะเดินทางต่อไปได้ดีเนาะ ฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะเป็นเบื้องต้นที่สุดของเราละ เราน่าจะทำได้ดีนะครับ แต่ว่าการจะทำได้ดีนั้นต้องฝึกฝนให้มากๆ ฉะนั้น อย่าลืมไปทำตัวทบทวนกับตัวลองทำดูที่ครูให้ดูใน Google Classroom ครั้งที่แล้วก็คืออย่าลืมไปทำตัวนี้ก่อน นะครับ ถ้าทำตัวนี้แล้วถ้างงหรือว่าทำไม่ได้ตรงไหนมาถามครูนะครับ เหมือนเดิมที่เราเคยบอกกันไปทำตัวนี้ได้รับรองตัวนี้ไม่ยากครับตัวนี้ วันนี้เราเรียนเริ่มของดีกรีสามก่อนนะครับ ที่เป็นเบื้องต้นของม สาม ก่อนนะครับ การแยกพหุนามดีกรีสาม จะมีอยู่สองสูตรก็คือสูตรของผลบวก การแยกตัวประกอบของผลบวก แล้วก็ผลต่างนะครับ อ่า เรามาดูกัน ตรงนี้หลักการนะครับ ถ้าเป็นผลบวกกำลังสาม สองตัวนี้บวกกันเท่ากับศูนย์ ขออนุญาตเขียนเพิ่มนะครับ ถ้าด้านหน้า หรือที่เราเคยเรียนว่าตัวนี้คือหน้ากำลังสาม หน้ากำลังสาม แต่ตอนเรียนมสองเราใช้หน้ากำลังสองเนาะ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับศูนย์ มันก็จะสามารถแยกได้ตัวนี้นะครับ หน้า บวกหลัง คูณกับ หน้า ขอโทษครับ หน้ากำลังสองลบ หน้าหลังบวก หลังยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ จะจำเป็น a a กำลังสอง a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับศูนย์หรือจะจำเป็นหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับศูนย์ก็ได้ อันนี้เป็น ทักษะการจำของเธอเอง ครูจะไม่ฟิกนะครับ ฉะนั้นเธอไปฝึกจำตัวนี้เอง ทำไมต้องจำเพราะว่าบทนี้ได้ใช้เต็มที่แน่นอนนะครับ สูตรนี้กับสูตรกำลังสอง สูตรกำลังสองก็ต้องจำนะ เพราะว่าต้องมาใช้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของผลบวกก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปที่ผลต่างนะครับ ถ้าผลบวกเคลียร์เราจะไปผลต่างต่อนะครับ นะมาดูที่สูตรผลบวกนะครับ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ขอดูตัวอย่างแป๊บ อ่ะ อย่างตัวนี้ x กำลังสาม x ยกกำลังสามบวกกับสามยกกำลังสามเท่ากับศูนย์ ตัวนี้ถ้าทำทีละขั้นตอนแบบช้าๆ ตัวหน้าคืออะไร ตัวหน้าก็เท่ากับก็คือตัว x ใช่ไหม แล้วก็ตัวหลัง ก็คือ เลขสามนะครับ ส่วนตรงกลางของเรา ตรงนี้ต้องใช้สูตรของผลบวก เพราะว่าเราใช้ตัวบวกเนาะ ก็อย่างสูตรตามสูตรเมื่อกี้เลยนะครับ ที่บอกว่า เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์หนึ่ง หน้ากำลังสามหน้ายกกำลังสามบวกกับหลังยกกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดคูณด้วยหน้ายกกำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วก็แทนมาเลย อ่า จาก a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับศูนย์มันจะได้ว่า a บวกสาม a a บวก b ทั้งหมดคูณด้วย a ยกกำลังสองลบ ab แล้วก็บวก b ยกกำลังสอง แบบนี้ หรือใคร อ่ะ ตัวหน้าเป็น a เนาะตัวหลังเป็น b ใครจะจำเป็นหน้าบวกหลัง คูณด้วยกับหน้ายกกำลังสองลบหน้าหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสองก็ได้ไม่ ไม่ผิดนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็ต้องถูกต้องด้วยถึงวิธีจำจะไม่ผิดแต่สุดท้ายต้องทำผลลัพธ์ให้ได้นะ อ่ะตัวหน้าก็คือ x จะได้เท่ากับ x ขอเขียนโจทย์ไปก่อน x กำลังสามบวกกับสามยกกำลังสามเท่ากับศูนย์จะได้ว่า x บวกกับ สามนี่คือหน้าบวกหลังแล้วนะครับ ต่อมา x ยกกำลังสอง ลบ ตัวหน้าคือ x เดี๋ยวเราค่อยมาจัดรูปทีหลังนะครับ แล้วก็คูณกับ ตัวหลังเป็นสามแบบนี้แล้วก็ บวกด้วยสามยกกำลังสองแบบนี้ อย่าลืมเท่ากับศูนย์ด้วยถ้ามีเท่ากับ ตัวนี้ส่วนมากเราจะชอบลืมเนี่ยเมื่อกี้ที่ครูสูตรให้ดูแล้วครูก็ลืมเหมือนกัน ตัวนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้ ถ้ามีเท่ากับศูนย์มาให้ตัวนี้ก็อย่าลืมเท่ากับศูนย์ด้วย นะครับ จากนั้นจัดรูปสักหน่อยนึงให้มันดูดีหน่อย x บวกสาม ส่วนมากเราเราจะใช้เป็นสามบวก x หรือ x บวกสามก็ได้แต่ในทางคณิตศาสตร์ส่วนมากเราถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเอาตัวแปรไว้ด้านหน้าแล้วก็เอาตัวเลขไว้ด้านหลังนะครับ ต่อไป ตัวนี้เหมือนการเรียงยกกำลังครับยกกำลังเยอะอยู่ข้างหน้านี่ x กำลังสอง สามคูณกับ x ได้ สาม เอ็กซ์ เอามาแปะติดกันแล้วก็เอาตัวลบดึงลงมา นี่แบบนี้ นะครับ ตัวนี้ สามยกกำลังสองได้ เก้า สามยกกำลังสองไม่ได้หกนะ สามยกกำลังสองคือสามคูณสามไม่ใช่สามคูณสองนะครับแล้วก็เอาบวกใส่แบบนี้ เท่ากับศูนย์ จากนั้นเช็คคำตอบนิดนึงอ่า ตัวนี้เป็นหน้าโอเคหน้าตรงหน้ายกกำลังสองอันนี้มีหน้าแล้ว ตัวหลังก็มีแล้ว ตัวที่ต้องเช็คเป็นลำดับสุดท้ายคือ ตัว บวก ลบ แล้วก็บวก ถ้าเป็นเรื่องผลบวกกำลังสามจะเป็นบวกลบบวกนะ สลับกันบวกลบแล้วก็บวกตรงเครื่องหมายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วตอบจบ การทำข้อนี้แบบนี้ เห็นไหมไม่ยากเลยถ้าเราจำสูตรได้นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกข้อหนึ่งอ่ะตัวนี้เหมือนกัน x ยกกำลังสามบวกกับ y ยกกำลังสามเท่ากับศูนย์ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ทำเป็นหน้าแล้วหน้ากับหลังแล้วกัน หน้า คือ x ส่วนหลังก็คือ y นะครับ จากสูตรเมื่อกี้หน้าบวก หลังทั้งหมดยกกำลังสามเอ้ยหน้าบวกหน้าก็ยกกำลังสามบวกหลังยกกำลังสามเท่ากับศูนย์ นะครับ จะได้ หน้าบวกหลัง ขออนุญาตใช้ตัวย่อนะ ตอนนอนหนูเป็นหน้าลอลิงเป็นหลังลืมแจ้ง หน้ายกกำลังสอง ลบ หน้าหลัง บวกหลังยกกำลังสอง นะครับ จากนั้นอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ครูจะ ใช้สีช่วยนะครับ ให้สีแดงแทนตัวหน้า ตัวหน้าทั้งหมดนะครับ ตัว x นี่นะครูจะใช้สีแดง เดี๋ยวตอนจบตอนตอบครูจะใช้สีดำแทนตัวหนังสือทั้งหมดนะ แล้วก็ลอลิงตัวหลังเราจะใช้สีเขียวแบบนี้นะครับ อ่ะตามสูตรเลยจาก หน้า ยกกำลังสาม บวกกับ หลังยกกำลังสาม เท่ากับศูนย์ จะได้ว่า หน้า บวกกับ หลัง แล้วก็อย่าลืม ใส่วงเล็บเอ้ยขอโทษ เราต้องใส่เป็นตัวตัวแปรแล้วเอาไหม ตัวนี้จะได้ว่า x ก็คือหน้าเนาะหน้า บวก หลังแบบนี้ แล้วก็อย่าลืม ใส่วงเล็บ ให้มันด้วยนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดตัวหนึ่ง หน้า ยกกำลังสอง ลบกับบวกอ่ะเมื่อกี้เราบอกเราใส่รอไว้เลยดีกว่า จะได้เร็วนะครับ ตัวหลังทำง่าย เราก็ใส่รอไปเลย ลืมอีกแล้ว ชอบลืมตัวนี้ อ่ะขอโทษ ขอโทษตัวนี้นะ x ตัวนี้ ตัวหลังเป็น y ก็ใส่ y รอไว้ ตรงกลางจะเป็นอะไร ตัวหน้าเป็น x ตัวหลังเป็น y ก็ใส่ x y แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายเอ้ยนี่ลืมด้วยอย่าลืมตัวนี้เท่ากับศูนย์ นะครับ ตัวนี้จัดรูปอีกได้ไหม เท่าที่ดูแล้วรูปแบบนี้คือสิ้นสุดแล้วครับไม่ต้องจัดก็เป็น x บวก y x กำลังสองลบ xy บวก y กำลังสอง แบบนี้เท่ากับศูนย์ เป็นอันเสร็จพิธี เนาะ ถ้าใครงงย้อนไปดูตัวแรกแล้วก็กลับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม นะวันนี้เราเอาผลบวกให้ครบทุกอันเลยนะครับ ข้อที่สาม อันนี้จริงอยากให้ลองไปทำดูนะเดี๋ยวครูจะ เรียกว่าทำเป็นแบบแปลนด้านหน้าให้ดูก่อนเนาะว่าตัวหน้าตัวหลังเป็นอะไร ข้อสามบอกว่า x ยกกำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์ ตอนนี้ตัวที่อยู่ในรูปยกกำลังสามมีแล้วก็คือตัว x แต่ว่า ตัวที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ยังไม่ได้อยู่ในรูปยกกำลังสามหลักการของการทำเรื่องนี้ก็คือตอนแรกให้เราเช็คดูก่อน ถ้ามันยกกำลังสามทั้งสองตัวแล้วก็คือหน้ากำลังแล้วเราไม่ต้องไปจัดการอะไรมันแต่ในกรณีที่ หน้า ยังไม่ยกกำลังสามหรือหลังยังไม่ยกกำลังสามให้จัดรูปมันก่อนอย่างเช่นตัวนี้อ่ะตัวหน้า ตัวหน้านี้เราไม่สนละเพราะว่ามันคือ x ยกกำลังสามมันอยู่ในรูปแบบกำลังสามแล้วแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวนี้สิที่มีปัญหา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันคือตัวอะไรยกกำลังสาม ถ้าคิดไม่ออกให้ทำการแยกตัวประกอบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่หารยาวต้องเป็นหารสั้นแบบนี้เอาตัวอะไรมาอ่ะตัวที่เลขที่หารง่ายสุดคือห้าเนาะเอาห้ามา ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า แล้วก็ ไอ้ห้า หนึ่ง ห้านะห้า สอง สิบ ก็จะเหลือตัดไปก็จะเหลือยี่สิบห้า ห้าอะไรยี่สิบห้าก็ห้า ห้าตัวนี้ก็เหมือนกันห้ากับห้า รวบสามตัวมาตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเท่ากับ ห้าคูณห้าคูณห้า นะครับห้าคูณกันสามตัวก็จะได้ ห้ายกกำลังสามแบบนี้อ่าอยู่ในรูปแล้วจากนั้น ตัวนี้นะครับ ผมไม่ทำให้ละให้เราไปลองเข้าสูตรดูเอง เนาะ ถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะไม่ได้ฉะนั้นไปฝึกนะ ตัวต่อไป เหมือนเมื่อกี้นะครับที่เราบอกไปจัดรูปก่อนแล้วค่อยทำการแยกตัวประกอบตรงนี้ด้านหน้ามีแค่ตัว x ที่ยกกำลังสาม แต่ว่าใส่ตัวที่มันจัดการไว้ก่อน x ยกกำลังสามเรียบร้อยแล้วแต่ว่า เลขแปดข้างหน้ามันยังไม่อยู่ในรูปยกกำลังสาม กรณีที่จะเป็นอย่างนี้เราต้องทำให้มันเป็นกำลังใหญ่แบบนี้แล้วก็ให้สามมาอยู่ด้านนอกแบบนี้เราต้องหาว่าอะไรยกกำลังสามแล้วได้แปด และอีกตัวหนึ่งคือด้านหลังที่ยังไม่ได้จัดการอะไรของมันเลย ตัวอะไรที่คูณกันสามตัวเราได้สองร้อย สิบหก เช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่ได้ให้ทำการแยกตัวประกอบ เนาะ โอเค ตัวอะไรที่คูณกันสามตัวได้แปด ก็แน่นอน อันนี้ง่ายที่สุดแล้ว ก็คือ สอง สองคูณสอง แล้วก็คูณสอง สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด นะครับ ฉะนั้น สอง ขอโทษใช้สีแดง สอง ยกกำลังสาม จะได้ แปด พอดี จากนั้นถ้าทำให้อยู่ในรูปเอาดึงกำลังสามออกนอกแบบนี้ก็คือ จะได้แบบนี้นะครับ ดึงสามออกนอกวงเล็บ ให้อยู่ในรูปแบบนี้ให้ได้ ให้จัดอยู่ในด้านหน้านะ ต้องจัดเป็นรูปอย่างนี้ได้ ในกรณีเดียวกันสมมุติถ้าเป็น สองร้อยสิบหก y กำลังสาม เราก็ต้องจัดรูปด้านนอกเหมือนกัน แต่ว่าข้อนี้มันไม่ได้พูดถึง สองร้อยสิบหก y ฉะนั้นลบทิ้ง เดี๋ยวจะเกิดการสับสน นะครับ ฉะนั้นตัวหน้าได้แล้วก็คือ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสาม เดี๋ยว บวก บวกใช้สีดำ สองร้อยสิบหก ล่ะ ตัวอะไรที่คูณกันสามตัวได้ สองร้อยสิบหก อ่ะ แยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบนะครับ ด้วยการหารสั้น จำไว้ว่าใช้ตัวเลขที่น้อยที่สุดก่อนนะ ตัวเลขนี้ง่ายแน่นอนก็คือเลข สอง สอง หนึ่ง สอง ตัดทิ้งละ สองอะไรได้หนึ่ง ไม่มี ใส่ศูนย์ สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก นะครับ ตัดลงไปอีก สอง สอง ห้า สิบ สอง สี่ แปด สอง อีก สอง สอง สี่ สองอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ด นะครับ จากนั้นอะไรตัดอะไรหาได้ สาม อ่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สามอะไรยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่ต้องไล่ไปถึงสุดก็ได้เนาะ และสุดท้ายก็คือ สาม คูณ สาม จากนั้นทำการรวบครับ รวบมาหมดเลย จะได้ สองร้อยสิบหก เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง จากนั้นก็คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม แบบนี้ รวบมาจะได้ สอง ยกกำลังสาม คูณกับ สาม ยกกำลังสาม แบบนี้ เนาะ จากนั้นดึงแยกยก ดึงเลขยกกำลัง ขอโทษ ดึงเลขยกกำลังออกข้างนอกวงเล็บ จะได้เท่ากับ หก ยกกำลังสาม แทนเข้าไปตรงนี้เลยครับ ฉะนั้นด้านหลังคือ หก ยกกำลังสาม แล้วก็เท่ากับ ศูนย์ จากนั้นเข้าสูตรแล้ว ตัวหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ ตัวหลังเป็น หก ไปเข้ารูปเองนะครับ ไม่สอนสูตร ฉะนั้นวันนี้เราจบที่เรื่องผลบวกกำลังสาม ส่วนผลต่างกำลังสามต่างกันที่ตรงไหน ถ้าใครไปศึกษาดูก่อนก็จะรู้เลยว่าไม่ยากนะครับ ฉะนั้นสามารถไปศึกษาดูก่อนได้ ไปลองทำแบบฝึกหัดดูก่อนได้ นะครับ ก็เอาเป็นว่าอย่างที่ครูเคยบอกครับว่าคนที่มีความขยันจะได้ผลลัพธ์มากกว่าเพื่อน เนาะฉะนั้นไปลองฝึกทำดู นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรียนเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มาซะ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักมาถามทั้งเพจ นะครับ วันนี้พอแค่นี้ขอบคุณครับ